ในยุคการศึกษาที่เปลี่ยนไปกับสถานการณ์ปัจจุบัน ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าวิถีชีวิตของเราต้องเปลี่ยนไปในวิถีใหม่ ที่ไม่หยุดนิ่งกับการศึกษา การป้องกัน การแก้ปัญหา การหาทางออก การระดมความคิด สิ่งเหล่านี้คือบ่อเกิดปัญญา กราบสวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงณัฐกมลโคตา ป หกทับหนึ่ง โรงเรียนอัมพวันศึกษา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ขออนุญาตแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และแนะนำวิธีการในการเปิดเทอมภาคเรียนนี้นะคะ หก มาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา หนึ่ง มีมาตรการคัดกรองวัดไข้และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษา สอง สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่ในสถานศึกษา สาม ให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์เจลอย่างเพียงพอ สี่ จัดให้มีการเว้นระยะห่าง ห้า ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกันบ่อย หก ลดความแออัด ไม่จัดกิจกรรมที่มีการสัมผัสร่วมกัน ที่มา กรมอนามัย การศึกษายุคใหม่ การสอนออนไลน์ในภาวะหลังโควิด สิบเก้า เมื่อสถานการณ์ล็อกดาวน์และนโยบายการกักตัวเริ่มคลี่คลายลง ก็ถึงคิวของการเปิดภาคการศึกษาใหม่ ที่คุณครูต้องเผชิญจากผู้เรียนและผู้ปกครองก็คือความกังวลในการจัดการเรียนรู้ที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง เพราะไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตแบบเดิมของสังคมจากหน้ามือเป็นหลังมือ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ การสอนออนไลน์ มีจุดอ่อนสำคัญหลายประการที่ทุกหน่วยงานมีส่วนเกี่ยวข้องในการพิจารณา โดยเฉพาะเรื่องของแพลตฟอร์มที่จะต้องมีการออกแบบให้ครูสามารถติดตามกิจกรรมของผู้เรียนได้อย่างเป็นระบบ และมีฟีเจอร์ที่ให้โอกาสผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กับคุณครูได้มากที่สุด ความสำคัญอันดับต่อมา คือเรื่องความปลอดภัยของการอัปโหลดข้อมูลส่วนตัวบนโลกออนไลน์ต้องไม่ถูกเปิดเผยออกสู่สาธารณะ แพลตฟอร์มการเรียนรู้จะต้องมีระบบบริหารจัดการที่หลากหลายในตัวเอง เพื่อรองรับการจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น เหมาะสมกับสไตล์การสอนและการเรียนรู้ของผู้ใช้ ทั้งการจดบันทึก การมอบหมายงาน การบ้าน โครงงานหลากหลายรูปแบบ หรือแม้กระทั่งสื่อประกอบการสอนในรูปแบบต่างๆ นอกจากการรองรับระบบการสอนและการเรียนที่ยืดหยุ่นแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้คือระบบวิเคราะห์ประเมินผลที่เป็นตัวช่วยให้คุณครูรู้ว่ามีผู้เรียนคนไหน เข้าร่วมชั้นเรียนออนไลน์ และผู้เรียนคนไหนได้เข้าสู่ระบบเพื่อมาทบทวนความเข้าใจในบทเรียน ทั้งหมดนี้คือการเรียนการสอนที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก และกำลังจะกลายเป็นวิถี New Normal ไปทั่วโลก โรงเรียนอัมพวันศึกษาก็เช่นเดียวกันค่ะ คณะผู้บริหาร คุณครู บุคลากร เจ้าหน้าที่ทุกท่าน มีความพยายามและมุ่งมั่นในการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด เพื่อนักเรียนทุกคน ศึกษาดี มีศีลธรรม นำชาติพัฒนา กราบสวัสดีค่ะ